สัญลักษณ์การเว้นระยะห่างถูกติดไว้ตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียนเมืองเลยนะครับตลอดเส้นทางการเดินทางเข้าโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนและบุคลากรได้ปฏิบัติ กันอย่างเคร่งครัดนะครับหลังจากโรงเรียนได้ทำการเปิดเรียนเป็นวันที่สอง ทั้งครูและนักเรียนต่างก็ให้ความร่วมมือในการป้องกันตัวเองนะครับนักเรียนทุกคนจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าห้องเรียนสำหรับจังหวัดเลยมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน เจ็ด คนนะครับตอนนี้รักษาหายแล้ว หก คนยังรักษาตัวอยู่ หนึ่ง คนครับ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็พบว่าประชาชนทยอยนำทรัพย์สินมีค่าเครื่องใช้ไปฝากที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบุรีรัมย์กันอย่างต่อเนื่องครับไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยคนขณะที่ทางสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ก็เตรียมเงินสำรองกว่า สองร้อย ล้านบาทและปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบให้กับประชาชนที่ประสบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ